ใครเคยกินบ้างที่แบบใส่ซีอิ๊วดำ <laughs> อย่าเพิ่งไปค่ะหนู
พอแล้ว
แสดงว่าไม่อร่อย ไม่เยอะนะคะทุกคน มีแบบแค่เกลือ
ไม่โอเค
เอาจะแยกชิมอีกรอบนี้เป็นไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi Channel นะคะทุกคน วันนี้คิมจะมาเด็ดมะละกอ คิมจะไปยำมะละกอสูตรที่คิมเคยกินตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คือจะไม่ใช่แบบ ตำส้มตำนะ จะเป็นแบบยำนะคะ ซึ่งคิมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยกินกัน เพราะว่ามันแบบทำง่ายมากแล้วก็อร่อยนะคะ ซึ่งนี่ค่ะมะละกอ <laughs> เดี๋ยวเรามาเด็ดมะละกอ อุ้ย นี่ค่ะลูกแบบ สูงมากอะ อ๋อ นี่ค่ะ กำลังแบบสุกสุกแบบพอกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป สับแล้วก็ทำ มะละกอยำนะคะ เดี๋ยวเราไปเด็ดมะนาวด้วยไป มะนาวต้นมะนาว เยอะมาก เหมือนมะนาวมันเหมือนจะไม่มีน้ำเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันดู นี่ค่ะทุกคน เหมือนเหมือนเหมือนเปลือกมันหนาทุกคน คาดว่าจะไม่น่าจะไม่มีน้ำแน่เลยอ่ะ เอาไปหลายๆลูกหน่อยแล้วกัน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปยำมะม่วงโอ้ยยำมะม่วงเหรอยำมะละกอนะคะไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือมะละกอที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะ วันนี้เราก็มาทำในน้ำละบรรยากาศร้อนแบบนี้คือทำบนบกไม่ได้ทำต้องทำในน้ำอย่างเดียวอะทุกคน มันใกล้สุกแล้วอะทุกคนดูดิ อีกนิดเดียวก็จะสุกแล้วเนี่ย น้ำใสมาก ดูทุกคนน่ากินมากอะแค่แบบว่า มันยังกรอบอยู่นะ แค่สีมันเหลืองเฉยๆอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสับนะ เดี๋ยววันนี้คิมจะมาทำมะละกอสูตร ตั้งแต่คิมเคยกินเด็กๆเนาะ อันนี้คือเครื่องปรุงของเรา อุ้ยมะละกอเอ้ยมะละกออะมะนาวฉันหายไปลูกนึงเนี่ย ล้างก่อน ไหลน้ำลงไปเลย <laughs> เรามาเริ่มสับกันเลยนะคะ กระมังเรามันจะลอยอ่ะ มันยังกรอบอยู่นะทุกคนอันเนี้ย สีก็กำลังสวย เหลืองสวยเลย มะละกอมันลูกใหญ่อ่ะ มันหนักมือ ไม่มีโต๊ะด้วย เมื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าวางเรามันจะลอยนะทุกคน ไปเลย น้ำเย็น น้ำไม่ค่อยเย็นนะ อันนี้เป็นน้ำแม่งาทุกคน น้ำมันจะอุ่นๆอ่ะ มีปลาตายด้วยนะเมื่อกี้เห็นพี่เขา ใช่ไหมคำ เมื่อกี้เห็นพี่เขาแบบเจอปลาตายอ่ะ เขาบอกว่ามีกุ้งด้วยนะ มีกุ้งมีหอยด้วยนะ เดี๋ยวต้องมาหาแล้ว ตอนนี้เราก็ เริ่มจัดได้ เยอะแล้วนี่ค่ะ นี่พอละ วางมะละกอไว้อย่างนี้พอ ส่วนผสมของเรามีไม่เยอะนะคะทุกคน มีแบบแค่เกลือ ชูรส เสียบไว้ เดี๋ยวเราซอยมะนาวก่อน เนี่ยทุกคนมะนาวที่เราไปเด็ดมาเมื่อกี้น้องไม่ค่อยมีน้ำนะ เปลือกแข็งมาก เนี่ยทุกคน เปลือกมันแข็งนะ นี่เดี๋ยวเราใส่มัน ใส่พริกนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอละเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน แกก็อย่าเพิ่งไหลเด้โอ๊ยโอ๊ยซีอิ๊วคัน ไม่มีโต๊ะก็เลยเป็นแบบนี้นิดนึง แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ อย่าเพิ่งไปค่ะหนู แล้วก็ชูรส แก อ่ะอยู่นี่แล้วกัน ทุกคนถ้าเกิดว่าเราใส่ชูรสหมดจะเกิดอะไรขึ้น ผมร่วงไหม อันนี้ชูรสเรานะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราจะใช้ความหวานจากชูรสนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อ่ะพอละแต่จะ ผมร่วง เนี่ยทุกคนใครเคยกินบ้างที่แบบใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมของซีอิ๊วดำนะ นี่ นี่ทุกคนดูแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้มือนี่แหละ นี่ สีแบบผัดไทยเลยอะ เอ๊ะเมื่อกี้เราได้ใส่เกลือไหม เดี๋ยวชิมก่อนแล้วกัน ใส่ไหม ลืมเลยเห็นไหม ชิมดูก่อน ใส่น้ำปลาแล้วกัน นี่ค่ะคลุกต่อ เรามาชิมดู อืม มันผัดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวเพิ่มอีกนิด เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน เขาเล่นน้ำข้างล่างเลย อย่างมาเลย สีน่ากินมากทุกคนดู ความแบบว่าซีอิ๊วดำ <laughs> อืมอ่า แต่เรารู้สึกว่า เมื่อกี้เราใส่น้ำปลาไปนิดนึง จริงๆอ่ะเขาไม่ใส่น้ำปลากันนะคะ มันจะไปกลบกลิ่นซีอิ๊วดำ แต่ว่า เราใส่ไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวคิมจะลองเอามาให้เพื่อนชิมดูนะ เพื่อนจะว่าไง
เอาเลยเนี่ย ดูหน่อยส้มตำบ้านอยู่นะ ไปกินส้มตำกันจ้ะ ย่าชิมไหม
อ่ะ
ลองชิมนะว่าอร่อยไหม
สั่งชิมไหม รสชาติเป็นไง
ก็โอเคอยู่นะ
พี่เคยกินไหมแบบนี้ แบบใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ
ไม่เคยกิน
เฮ้ยเราสั่งเดินมา ไม่ชอบ พี่เป็นยังไงรสชาติ
ไม่โอเค
เอาจะแยกชิมอีกรอบนี้เป็นไง อุ้ยอันตรายนะเนี่ย
เออนั่นนะพี่บอก
ดู ถูกไหม
เออดี
เอาจะแยกชิมอีกรอบนี้
ฮะ
ลูกอม ทุกคนน้องบอกเหมือนลูกอม ชิมอีกรอบนี้
กลิ่นซีอิ๊วดำออกอ่ะ
เออใช่ มันเป็นแบบที่น้องเคยกินเด็กๆอะพี่
อ๋อ
พี่เคยกินไหมแบบนี้ไม่เคยกิน
ไม่ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ชิมไหม
พอแล้ว
แสดงว่าไม่อร่อย แต่ย่าอร่อยไหม นิดนึง
<laughs> แล้วยายบอกนิดนึง
เสียบอกอร่อยนิดนึง มาเรามากินต่อเสีย อร่อยเหรอ
มันเหมือนดื่ม <laughs> เจอซีอิ๊วเจอซีอิ๊วเข้าไปแล้วก็นั้นเลยอ่ะ
แสดงว่าเธอไม่ชอบกินซีอิ๊วสิซีอิ๊วดำ
โอ้มันมันคนละแนวอ่ะเนาะมันมาใส่ส้มตำอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
ฉันเคยกินตอนเด็กๆอ่ะที่เขาทำขายอะพี่
อ๋อ
ถุงละหนึ่งบาทเนี่ยใส่ซีอิ๊วดำ
ใส่อย่างนี้เหรอ
อืม
ซีอิ๊วกินเนี่ยหมดแล้วไม่ยังเรียกขายถุงละบาทก็เขาใส่น้ำปลาอ่ะ
อืม
เขาใส่น้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็เขาก็ใส่มะนาวอ่ะพริกอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ ชิมน้ำเนี่ย ไว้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 แก พริกไหลอีกแล้ว เดี๋ยวก็รองเท้าไหล รองเท้าเชือก นี่ค่ะทุกคนอร่อยมาก ใครเคยกินบ้างคะแบบนี้ อันนี้คือตอนคิมเคยกินก็คือตอนที่คิมกำลัง เรียนอยู่ อืม ก็คือแบบคิมเรียนอนุบาลนะทุกคน ตอนนั้น จำได้ว่า คนที่เขาขายข้าวขายของสหกรณ์อ่ะ เขามายำขายแบบนี้นะคะถุงละหนึ่งบาท ไม่ได้กินนานมากแล้วอ่ะ เนอะสีไหนกันนะ อืมอร่อย เราไม่ได้เอาช้อนมาใช้มือจกเลย สำหรับวันนี้คิมจะขอตัวลาทุกคนไปตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็คือเรามายำมะละกอสูตรโบราณกินกันนะคะ <laughs> ก็คือมาเล่นน้ำแล้วก็มากินด้วยนะคะ ก็คืออร่อยมาก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ